สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า สุตตะของตถาคตคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ เอ่อ ทำให้เราเนี่ยเข้าสู่สัมมาทิฏฐิเป็นผู้ฉลาดเป็นผู้ที่เอาตัวรอดนะเพื่อนๆจากอบายทุคติวินิบาตนรกได้ อีกมุมหนึ่งเนี่ยที่ชาวพุทธเนี่ยเราอาจจะเข้าใจผิดอ่าแล้วก็ มีการประพฤติปฏิบัติกันไม่ถูกต้องก็คือ การแก้กรรมนะฮะหรือการสิ้นกรรมดับกรรม เราเคยได้ยินว่าสัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรม สัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรมแล้วเราจะพ้นกรรมอย่างไร แล้วเราจะสิ้นกรรมอย่างไร วิธีสิ้นกรรมดับกรรมพ้นกรรม หรือที่เราภาษาชาวบ้านเรียกว่าแก้กรรมนะฮะ แต่เราอยากจะพ้นกรรมอยากจะหมดกรรม แต่เราไปทำอะไรเพื่อนๆ เราไปทำในสิ่งที่พุทธเจ้าไม่เคยสอน เช่น ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนะฮะ เราไปรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ ดูฤกษ์ดูยาม เราไปทำพิธีกรรมต่างๆ ที่พระเจ้าบอกว่า ไม่สามารถที่จะทำกรรมเนี่ยให้สิ้นไปได้เพื่อนๆ ดังนั้นวิธีที่จะสิ้นกรรมที่ถูกต้องคืออะไรนะเพื่อนๆ อริยมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดเนี่ย หนทางในการสิ้นกรรมเพื่อนๆ พระองค์ตรัสไว้เลยว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเอง คือกรรมนิโรคทามินีปฏิปทานะฮะ ปฏิปทาที่ทำให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม กรรมจะดับไปได้ ด้วยมรรคมีองค์แปดเพื่อนๆ มรรคมีองค์แปด สองข้อแรกเนี่ยเป็นปัญญา สามข้อกลางเนี่ยเป็นศีล สามข้อท้ายเนี่ยเป็นสมาธิ ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธินะฮะ สองข้อแรกเนี่ยคือปัญญา สามข้อกลางคือศีล สามข้อท้ายคือสมาธิ ศีลสมาธิปัญญานั่นเองเพื่อนๆ เราเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยก็สิ้นกรรมได้แล้วนะฮะเพื่อนๆ ไม่ต้องวิ่งไปหา พิธีกรรมอะไร ศีลสมาธิปัญญาหรือมรรคมีองค์แปดนี้ ตรัสย่อเหลือสองคือ สมถะและวิปัสสนาเพื่อนๆ สมถะและวิปัสสนาเนี่ยเป็นชื่อแทนอริยมรรคมีองค์แปด แค่เราเสถิตเจริญสมถะเนี่ยคืออะไร สมถะคือสงบสังวรสำรวม การที่จิตมีอารมณ์อันเดียวนะฮะ มีจิตตั้งอยู่กับกายหรือลมหายใจเนี่ย ที่เราฝึก นะฮะ ที่เราฝึกไปเรื่อยๆ เราเอาจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ย นั่นคือสมถะแล้ว และเราเอาจิตอยู่กับลมเนี่ย จิตอยู่กับลมตลอดไหมฮะ ไม่ตลอด มันเคลื่อน เวลามันหลุดไปคิดเนี่ย ไปนึก แล้วเราดึงกลับมาเนี่ย เรา